ครับขอบคุณครับลำดับต่อไปท่านมณีรัตน์ครับ
ค่ะกราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ดิฉัน นางสาวมณีรัฐ เขมวงค์ สมาชิกวุฒิสภา หมายเลข หนึ่งศูนย์เจ็ด ค่ะ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าการทำประชามติเป็นการหาข้อยุติที่เป็นปัญหาที่สำคัญของชาติบ้านเมือง เพื่อให้ได้แนวทางในการแก้ไขปัญหาหรือหาข้อยุตินั้น ในวันนี้นะคะ เราได้กล่าวถึงหลักการลงประชามติที่เป็นประเด็นอยู่สองหลักการใหญ่ๆด้วยกันคือ หลักเสียงเกินกึ่งหนึ่งของผู้มาใช้สิทธิ์ หรือเสียงข้างมากธรรมดา simple majority และหลักที่สอง หลักเสียงเกินกึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์ คือเสียงส่วนใหญ่สองชั้น หรือ double majority นะคะ ท่านประธานคะ ในการอภิปรายครั้งนี้ ดิฉันขอสนับสนุนหลักเสียงประชามติเกินกึ่งหนึ่งของผู้มาใช้สิทธิ์ ด้วยเหตุผลที่ว่าเมื่อเราให้ความสำคัญ และต้องการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการตัดสินใจการเมือง ประชาชนที่เข้าร่วมกระบวนการลงประชามติ จึงเป็นผู้ที่มีเจตจำนงและมีความสนใจในการกำหนดนโยบายหรือกฎหมายของบ้านเมือง การถือเสียงเกินกึ่งหนึ่งของผู้มาใช้สิทธิ์ จะเป็นการสะท้อนความต้องการและการมีส่วนร่วมของประชาชนโดยตรง เนื่องจากผลของประชามติขึ้นอยู่กับจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์ ดังนั้นในการใช้หลักเสียงข้างมากธรรมดา หรือ simple majority จะช่วยกระตุ้นให้ฝ่ายที่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยออกมาใช้สิทธิ์ให้มากที่สุด เพื่อให้ผลของการลงประชามติสะท้อนความต้องการที่แท้จริงของประชาชน ซึ่งดิฉันเห็นว่ามันเป็นแฟร์เกมที่ไม่ว่าฝ่ายใดจะเห็นอย่างไรก็ควรที่จะใช้สิทธิ์ของตนนั้นลงประชามติเพื่อสนับสนุนความเห็นของตนเอง ท่านประธานทราบหรือไม่คะ การลงประชามติล่าสุดของประเทศไทย ที่เป็นการลงประชามติเกี่ยวกับกฎหมายสูงสุดของประเทศ คือการลงประชามติเพื่อประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั้น ได้ใช้หลักการเสียงข้างเสียงข้างมากธรรมดา แต่เมื่อมีการรับร่างแล้วกลับมีการออกพรบว่าด้วยการออกเสียงประชามติ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้ผลออกเสียงประชามติต้องเป็นแบบเสียงส่วนใหญ่สองชั้นหรือ Double Majority ทำให้ผลการทำให้มีผลในการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้มีเงื่อนไขที่ทำได้ยากมากขึ้น ด้วยความเคารพดิฉันจึงไม่เห็นด้วยกับมติของกรรมาธิการในการที่จะกลับไปใช้ หลักการเสียงข้างมากของผู้มาใช้สิทธิ์และดิฉันขอสนับสนุนให้คงร่างเดิมจากสภาผู้แทนราษฎรที่มีการใช้หลักเสียงข้างมากของผู้มาใช้สิทธิ์หรือ simple majority ทั้งนี้เพื่อเป็นแฟร์เกมกับทุกฝ่ายมากกว่าที่จะเป็นประชามติทางเกมการเมืองค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ